ลองดูนะคะว่าในสามบุคลิกนี้ คุณเลือกที่จะเชื่อใจไว้ใจคนแบบไหนมากกว่ากัน แบบที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูเงาะจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ บุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากเราได้เรียนรู้เราจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แบบที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องบุคลิกภาพ คือถ้าเรามีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ มันแบบจะทำให้เราแบบพัฒนาได้ได้ไปอีกระดับหนึ่งเลยอะค่ะ แบบดีหลายเรื่องเลย และแบบที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ บุคลิกภาพเป็นสิ่งที่จะพัฒนาและก็สนับสนุนเรานะคะ ถ้าเกิดเรามีบุคลิกภาพที่ดีก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถเติบโตและก้าวไปข้างหน้าได้อีกระดับหนึ่ง เห็นไหมคะว่าในสามบุคลิกนี้เราพูดคำคำเดียวกันเลยนะคะ เราแต่งตัวเหมือนกันด้วยซ้ำนะคะ แต่สิ่งที่ต่างคืออะไรคะ คือบุคลิกภาพและน้ำเสียงค่ะ ท่าทางที่เราใช้น้ำเสียงที่เราเปล่งออก รู้ไหมคะว่ามันส่งผลต่อการตัดสินของคนเนี่ยมากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื้อหาที่เราพูดส่งผลแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ ในขณะที่มันไปอยู่ที่น้ำเสียงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และอยู่ที่ท่าทางถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครอาจจะบอกว่าหนูแต่งตัวดีแล้ว แต่ถ้าแต่งตัวดีแล้ว และยืนปั้นขี้มูกแบบเมื่อกี้ที่ครูทำคนที่สอง หรือใช้กายภาพน้ำเสียงที่เวอร์วึงขนาดนี้ มันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือถอยห่างออกมา เพราะคำว่าบุคลิกภาพที่ดี ไม่ใช่เรื่องของคำว่าผิดธรรมชาติค่ะ บุคลิกภาพที่ดีคือการเป็นเราในแบบที่กล้าหาญพอเหมาะและเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา แปดนาฬิกานะคะ ทาง ไลน์ แอด แอท ครูเงาะ Official หรือทาง Facebook ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกต แล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตค่ะ